ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ อยู่ที่งานนะครับ แห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ก็ตอนนี้เป็นงานถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินนะครับ งานแห่เทียนก็จะเริ่มแห่วันที่ น่าจะวันที่สิบนะครับนะสิบสิบเอ็ดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ถ้าผิดตกก็ขออภัยนะครับเพื่อน วันนี้เวลายามค่ำคืนนะครับ ก็ เราจะให้ดูข้างหน้านะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผม บรรยากาศก็จะมาประมาณนี้นะครับผมร้านค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะครับ แต่ว่า <laughs> คนซื้อนะครับ ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่น้องนะครับ ชาวไทยทุกคนนะครับ ในประเทศไทยนะครับ โอ้เอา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 แค่จังหวัดร้อยเอ็ดกับพ่อนะครับเนาะ พี่น้องทุกคนนะครับ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าอำเภอ ใกล้ๆนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ผม ครับก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวนะครับ ที่งาน แห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งานก็เริ่มมาได้หลายวันแล้วนะครับผม ก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ นี่ก็มีร้านค้านะครับ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราจะให้ดูนะครับ โอ้ครับเยอะแยะเลยครับ มาตั้งแต่ทางโน้นเลยครับ ตั้งแต่หน้าอำเภอนะครับ อำเภอเรื่อยมาครับ ตรงที่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็น ครับปั๊มปตทนะครับ ผมตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่รู้พิกัดนะครับ ก็มาได้นะครับ ที่ตรง หน้าปั๊มปตทนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ หรือว่า หน้าอำเภอนะครับ จังหวัด อำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็มีของกินเยอะแยะมากมายครับ ก็มีเสื้อผ้าด้วยนะครับผม ของเล่นนะครับร้าน gift shop กับเสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็ เสื้อใน <laughs> นี่หลายรองเท้านะครับผม ของยิปะถะครับเยอะแยะมากมายครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ มา ช็อปมาใช้นะครับ ร้านค้ามีนี่ก็เป็นผ้าห่มผ้าม่านนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะครับวัยรุ่นนะครับ เสื้อผ้ายุคสมัยนะครับทันสมัย อ่าตรงนี้ก็เป็นนะครับ ร้านนะครับ ชาไทยชาชีสนะครับ ของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ม่านมันบังนะครับ ไว้กันแดดนะครับเดี๋ยวมันจะส่องด้านนี้นะครับ บางวันก็ฝนตกนะคร โอ้ย ลำบากมากเลยนะครับพ่อค้านะครับ นอนอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> อันนี้เราพูดเรื่องจริงนะครับผม น้ำก็หยดตกแตกตกแตกตกแตกลงมานะครับตอนกลางคืนตอนนอนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับอาชีพเรานะครับเราทนได้ เราเก่งแล้วนะครับเราเก่งแล้วนะครับ ครับก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวมาชมนะครับผมตรงนี้ก็มีนะครับร้านชาไทยชาชิดนะครับอาหารอร่อยมากนะครับผม ชาอร่อยมากครับรสชาติถูกปากถูกใจแน่นอนครับเพื่อนๆก็เชิญเพื่อนเพื่อนๆนะครับมา ลองชิมนะครับได้นะครับผมก็มี ไอติมด้วยนะครับไอติมก็มีนะครับไอติมข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีน้ำข้าวโพดนะครับเป็นน้ำข้าวโพดที่ อร่อยมากนะครับเราเป็นสูตรของเราเองนะครับผมทำ คิดค้นขึ้นมาเองครับชาของเราก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ หอมอ่าขึ้นจมูกนะครับ รสชาติอร่อยมากครับคอนชีสที่รสชาติ อร่อยที่สุดเลยนะครับผมในโลกเลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีน้ำข้าวโพดนะครับ น้ำข้าวโพดก็ หน้าชีสก็มีนะครับผม ข้าวโพดชีสนะครับแต่หน้าชีส ก็เป็น เมนูแรกนะครับในประเทศไทยเลยนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาลองกิน ลองทานดูนะครับผมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแต่ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะครับ ไปทางโน้นนะครับตรงนั้นก็จะเป็น ร้านค้าของอำเภอนะครับ มันก็จะมีสวนสนุกนะครับสวนสนุก ให้เพื่อนลูกน้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับมาได้ชมครับตรงฝั่งตรงข้ามตรงโน้นนะครับผม อยู่ตรงเต็นท์หน้าเต็นท์นั่นแหละนะครับหลังเต็นท์หลังเต็นท์จะเป็นสวนสนุกตรงนั้นนะครับก็เชิญนะครับ มากันเยอะๆนะครับงานยังเหลืออีกหลายวันอยู่นะครับ แปด เก้าสิบสิบเอ็ดครับถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับงานถึงที่สิบเอ็ดนะครับ ก็คลิปนี้ยาวนะครับฝากเพื่อนในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ เป็นแรงเชียร์แรงใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมช่างชัยครับ